เฮ้ยไหนเอาอะไรมาให้เพื่อน
แดดจ๋าพี่มาแล้ว
โอเค อันนะอันนะ อ่ะอันนะอันนะ
ทำไม มานี่มานี่บอกอะไร วันนี้มันเกิดครูอาร์ม ใช่แล้ว อุ้ย ใช่หนูก็คิดอยู่
อ่าสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ อ้าวสวัสดีดิ
สวัสดีครับ
อืม
แฟชั่น แฟชั่นชุดน้ำมันแพง
<laughs> อันนี้แฟชั่น แฟชั่นชุดน้ำมันแพง มอไซค์ก็เล็กก็มี รถยนต์ก็มีไม่เอาไป
ไม่มีตังค์เติมน้ำมัน
ไปกับผมครับแล้วมาเปลืองน้ำมันรถผมอีกวันนี้ แล้วคันนี้เปลืองซะด้วย นะก็เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำคลิปแกล้งแฟนบิดที่ความเร็วสองร้อยเนาะ
โว้ย แปดสิบก็พอ
<laughs> วันนี้เป็น วันนี้ผมเป็นสายติ๋มนะเพื่อนๆประมาณร้อยหนึ่งนะครับเพราะว่า คุยกันไปแล้วว่าถ้าไปด้วยกันก็แบบ ไม่อยากจะให้มันอันตรายเนาะเพราะว่าถ้าผมไปคนเดียวผมก็บิดขึ้นไปได้แหละ แต่พอเราแบบ มีคนไปด้วยมัน รู้สึกว่า มันลูกเขาลูกเราอ่ะแม่ผมก็ห่วงผมแม่เขาก็ห่วงเขาใช่ไหม แม่ไม่ห่วงแล้วเนี่ย
อ่า
ไปฮะ ไปฮะเออรอบได้พันสองห้าสิบแหละ ไป ก็ ไม่ได้ไปไหนแล้วครับผมวันเนี้ย ก็ไปโรงเรียนนี่แหละ แต่น้ำมันแพงจริงฮะแพงสัตว์ เราต้องเปลี่ยนน้ำมันไหม ต้องต้องเปลี่ยนน้ำมันไหม
เปลี่ยนรถ
เปลี่ยนรถ นี่คิดว่าจะให้เปลี่ยนแบบเปลี่ยนรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็โรงเรียนผมนะ แต่ว่า ยังไม่ได้เข้านะครับต้องไปส่งคนข้างหลังก่อนนะ <laughs> ไปทางนี้วัวจะชนไหมนี่
เอาออกเอาออกสาย
ใช่ไหมนะ วิ่งไปขวางกูอีก <laughs> อ่ะก็ทางนี้เลยเพื่อนๆที่ คลิป วีล็อกนะตอนนั้นที่ผมทำตอนแรกก็จะถ่ายเฉยเลยคลิปนั้นน่ะ แต่ว่ามันมีไฮไลท์เนี่ยก็คือเส้นนี้แหละที่วัวจะชนผมอ่ะ นะ นี่แหละตรงนี้เลยที่เรามาจอดถ่ายรูปตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ แล้วก็เลยเนินนั้นไปเนี่ยมันจะเป็นคอกวัวอยู่ซ้ายมือเห็นป่ะเนี่ยมันอาจจะคอกนี้แหละ แล้วเขาก็ปล่อยออกไปกินตรงนู้นเว้ยเราโดนวัวขวางตรงตรงไหนวะ เฮ้ยมันมอง <laughs> มันมองหน้าว่ะ ไม่ใช่ตัวเลยนี่ผมโดนตรงนี้ นะครับโดนโดนมันขวางตรงนี้เลยนะที่โดนมันไล่ตรงนี้แหละ ชิบหายนะ จังหวะนรก Run. เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับนะเดี๋ยวเราไปดู ไปส่องดูวัวตัวนั้นคือถ้ามันมีลูกอ่อนอ่ะใช่เลยครับตัวนั้นอ่ะ เพราะมันเป็นวัวไม่ลูกอ่อนนะฮะ มันตกใจเสียงรถแหละผมว่านะ
เออโรงเรียนมาแค่ปสามเลย
ไหนมาวันนี้กูได้เปรียบมึงมามึงมาเลยมาไหนดูดิใช่เปล่า ไหนละ <laughs> เฮ้ยใช่ว่ะ โอเค อะไรอะไร อันน่ะ มันคูมันคู ออกมา เฮ้ยวู้ อ่ะอันน่ะอันน่ะเออเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันวันหลังก็เจอกันวันหลังไอ้น้อง <laughs> แม่ใช่ด้วยว่ะคอกนี้เลยล่ะอีตัวนี้เลยล่ะ ฮะวันนี้เก่งเว้ยมึงอยู่ในกรงกูอยู่ข้างนอก โอ้หนืดจังวะการสะบัด เฮ้ยการสะบัดของ ตัว สองพัน กว่าบาทก็ไม่ขี้เหร่เลยนะครับผม ไม่ใช่สิ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่า ต้องวัดอุณหภูมิไหมเนี่ย เด็กมาเยอะแล้วยังไม่มีคนมาเลย ฮะวันนี้ก็ จัดสถานที่กันดีกว่า งานปัจฉิมเฮ้ยครูหนูไม่ถึง
แม่คุณหนูไม่ แม่ ครูอย่าแกล้ง
กูไม่ได้แกล้งเลย
ไม่กล้าฮิตด้วยอ่ะกลัวมันแตกอ่ะ กูเก่าอีกขวาไม่ได้เนี่ยค่ะ
ก็ ว้าว
นี่ เร็ว
ว้าว พุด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 
แก้แก้ศูนย์แก้ศูนย์หมดยังคะ
หมดหมดแล้วครับ
แก้ศูนย์หมดยังคะ
มอสอติดเต็ม
แก้ศูนย์หมดยังคะ แก้แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะเอาค่ะออกหน่อยค่ะขออนุญาตค่ะ เอาออกไปดิเออแก้แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ หมดแล้ว
แก้ม
แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ
ยังเลย
ไหนอ่ะ แล้วจะหากล้องไหนถ่ายรูปมึงไม่อยู่ฮิวิน่ารักมากตื้นตันตื้นตันสุดๆฮะ แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ
หมดแล้วค่ะ
แน่ใจนะ
ในใจค่ะ
แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ แก้ศูนย์แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ
หมดแล้ว
ทำไมทำกระโปรงถ่ายอะไรจอเท้ แก้ศูนย์แก้เราหมดยังคะ
ยังจ้า บ๊ายบาย
แก้ศูนย์แก้เราหมดหรือยังคะ อ้าวทำไมไม่ตอบคะ
กัน
หนูหนูจะจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีแล้วที่จบลูก
เอาไว้
สั้นๆเลย ขอ
君の虜になってしまえばきっと。
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ อยากให้อยู่ด้วยต่อด้วยกันอีกปีหนึ่ง
ดีใจนะคะ โคตรรู้อ่ะ ครูขามันดับอ่ะ ครูขามันดับอ่ะ
มันก็ยังอัดอยู่ ไม่เห็นดังวะ
มีลูกกลมด้วยนะวะ
มามา มาเองมาเป่าโป่งแข่งกัน
อ่ะ
มา ยังเดี๋ยวดิ
ใครวะ
มา เฮ้ยเธอถ่ายเห็นไหมแก้มดำอะไร
ยังไม่เอาค่ะ
อะไรของมัน อ่ะเร็ว
บอกไม่สุด
หันไปมองกล้องนู้นเปล่า หนึ่งสอง บวช เฮ้ย
ตายว่าตายสำลักตาย ได้แล้วค่ะ ความคิดโกง
มอบให้นักเรียนไป นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยคือการเรียนเนี่ย ที่ได้ทุกวันนี้ มันคืออนาคตนักเรียน คนไหนที่ จะเรียนต่อก็ขอให้เรียนนะครับเพราะมันมันคือ อาชีพและอนาคตของเรา ถ้าไม่เรียนต่อหมายถึงม สาม นะ เรียกว่าเราพ้นภาคบังคับ วันนี้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์บางอย่างเกี่ยวกับโควิด ที่เป็นปัญหาให้คุณครู ไม่สามารถจัดการการศึกษาให้นักเรียนได้ ได้เท่าที่ควร แต่ผอ.ดูแล้ว คุณครูตั้งใจมาก อยากที่จะสอนเธอ แล้วก็ตั้งใจมากที่จะให้เธอจบ วันนี้นักเรียนจบนะโชคดีครับ
ค่ะรายชื่อนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เด็กชายพงศกรแช่มขุนทศ
หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วถ้านักเรียนจะให้ครูคนใดผูกนะครับ สามารถที่จะ นำสายสิญจน์นะครับ ไปให้
ห้าสิบ เร็วห้าสิบปี โอ้โอ้เออใช่มันเกิดครูนี่หว่าลืมไปเลย
อ่ะเดี๋ยวนั่งตรงกลางก็ได้ครับ
ไปเรียนไหนต่อเอ่ย เราจะเจอเพื่อนแค่ตอนม สี่ ถึงม หก พูดมาแล้วเลยไหม ถ้าถ้าแก้มเจอเพื่อนดีแก้ม
เออ
ถ้าแก้มเจอเพื่อนเลว
โอ้ยสะเทือนใจ
แล้วก็
เดี๋ยวนะลูกแป๊บหนึ่ง
เชื่อว่าแก้มผ่านไปได้ประคองตัวเองไปให้
เอ่อ กระเถิบมาข้างในหน่อยครับพวกนี้ไอ้พวกที่ตัวเล็กสามคนถอยหลังหน่อยครับ
สุดเลย อะไรนะ
อ่ามันจะได้ดู
กูกูลืม
เต็มเต็มแน่นๆหน่อยนะครับเนาะ
ไปเรียนตอนไหน เฮ้ยไหนเอาอะไรมาให้เพื่อน <laughs> ไหนเดี๋ยวดิ อ่ะพูดหนึ่งสองสาม
แดดจ๋าพี่มาแล้ว
<laughs>
นี่ฮะ
เอ้ยบาลอง
โอ้
โอ้ยกี่บาทเนี่ย
ของมาแล้วต้องเอาไง อันนี้ท้องเนี่ยเลยเนี่ย
โช
ไอ้ อะไรเนี่ย ป่าเลี้ยงเอง
โช นี่เยี่ยมเยี่ยมแต่เรียนไม่จบอ่ะ
ว้า โอ้ย
โช นี่ นี่
เรีย อ้าว
โช โบะนี่
กา ว่าตรงนี้ครูด้วย
อะไรอ่ะเขาคิดไหม มามาเขาขอด้วย
เห็นด้านนี้กระเป๋า
โอ้โห เอาบ้างดิขโมยดมเลยไหม
เอาไหมครับ
ฮะ
เอาไหมครับ
ติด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  ติดติด
มามามาเน็กเน็ก เน็กลืมตี
ไม่รู้เรื่องนะ
ขอตีผู้คนด้วย
มาดิ มาพูดค่ะ
ทำไม
มานี่มานี่บอกอะไร
บอกว่า
มานี่มันเกิดครูอาร์ม
ใช่แล้ว
เราคุย
ใช่หนูก็คิดอยู่
เอาไงดี
ไปเอาขนมจีนมาจุดเทียน
เอาไงดี เอาไงดีไม่ไม่ต้องเค้กหรอกเดินไปได้เดี๋ยวเดี๋ยวครูจะไปดึงครูอาร์มมาไว้ตรงกลางนะ ดึงไปปุ๊บแล้วพวกแกยืนอ้อมเป็นวงกลมอ้อมครูอาร์มเลย
เออ Happy Birthday เหรอครับ
Happy Birthday ตะโกนดังๆเลยโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม
เรียกมสองได้ครับ
มสองอยู่ไหนมันไปไหนอะ
มสองมาไปเมื่อแล้วค่ะ
เออไม่เป็นไรเอาเฉพาะแค่พวกเรา
โอเคไปแค่นี้แหละ
เอายังเอายังเอาแล้วนะเอาแล้วนะ พี่อาร์มไม่เอามานี่มานี่หนูบอกเลย นี่นี่นี่ยืนตรงนี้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  ยืนยืนตรงนี้ยืนตรงนี้เออยืนตรงนี้ยืนเฉยๆยืนเฉยๆยืนเฉยๆเออ มาดิมาดิแก้มแก้ม อ่ะจับมือจับมือจับมือเป็นวงกลม โอเค พร้อมยางพร้อมยางเดี๋ยวครูนับให้นะ เอาคำเดียวเลยนะ
เอาไปแล้วค่ะ
เอาละ หนึ่ง สองสาม บาย Happy birthday
นี่เหมือนครูให้แล้วมาให้ครูนะ
อ่าเรียบร้อย
ได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ
อันนี้
อ่ะ โอเคครับวันนี้ก็ เสร็จภารกิจนะสำหรับ การ ปัจฉิมนิเทศนักเรียนนะครับเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยอ่าพอดีผมต้องขอตัว เขาก่อนนะครับผมเพราะว่ามีภารกิจนะ ทำ ที่ต่างจังหวัดนะครับที่บ้านย่า ก็พอดีมีภารกิจต่อนะครับที่ จังหวัดอ่างทองนะครับก็เลยวันนี้ต้องออกเร็วนิดนึงนะฮะ อ่า เจออีกคันหนึ่งเลยครับสาย biker นะ โอ้พี่แกว่า จะตามทันไหมเนี่ยจะตามพี่แกทันไหมเนี่ย อ่า โอ้รถเขา ดูขับสบายกว่ารถผมเยอะเลยว่ะ <laughs> ไม่ต้องปวดหลังเลย ไม่ต้องหลังงอด้วย อ่า ไปเลยครับพี่ ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย โอ้สวยป่ะรถพี่เขา ไปไหนเนาะครับนี่ เดินทางปลอดภัยเด้อพี่เด้อ แต่ปลอดภัยครับพี่ ครับ ไป จริงๆกลุ่มที่ เขาชวนไปก็มีแหละครับผมพี่ๆขับปิวที่ <laughs> ด่านขุนทดเนี่ย แต่ผมทะลึ่งอะผมทะลึ่งไม่ว่างเองนะครับผม โอ้ พวกพี่ๆเขามีแต่แบบคนทำงานแบบเป็นเจ้าของกิจการนะแต่เราต้องทำงานตามเวลานะครับผมเราไปไม่ได้เลย อ่าแล้วก็ช่วงปิดเทอมนี่เป็นช่วงที่แบบกำลังยุ่งๆของเด็กเลยล่ะ ก็เลยไม่สามารถจะไปเที่ยวกับเขาได้หลายทริปแล้วฮะเขาชวนจนผมอายอ่ะ โอเคครับพี่บายฮะ เดินทางปลอดภัยครับผม อ่าโอเคครับ ก็สำหรับคลิปปัจฉิมในวันนี้ผมก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ด้วยกันเนาะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดซับให้ผมด้วยนะ ถ้าคุณคิดถึงโรงเรียนคิดถึงความเกรียนที่เคยทำกับเพื่อนให้คิดถึงช่อง Armz OhYess นะครับผม ไปฮะลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ